मैं तो न मामा वाद है चखा लगाया संयादा ले जा न ले जा संयादा मावे न ते तो जा रहा हम्म संयादा न ऑन के लॉन्ग पाली अपर ब्लॉन्ग पाली अदलत ने अपनी रोग दे दिया ऑन के लॉन्ग पाली न तो नॉन लव हाँ न ना बालों ये जीती है ना बालों ये आसान पड़ी है लोग ना ना हो नहीं चखाया ना ना हो नहीं चखाया माला ना हो

เออนว่าเอาเนี่ยไปอาพามั้ยบ่ได้อาพาโอ้ยหมู่เออาพาเว้ยหมู่อาพาเว้ยสมอาพาเว้ยอืมยายเนาะนว่าตั้วนํามาตีหรออย่าถ่าล่ะอย่าถ่าล่ะมาไห้อีซิงอ๋อจะควายมาน่ะเบ้อเด้อจะควายมาน่ะเบ้อนูบ๋าเฮ้ย

กนี่เนี่ยไปชนละพวงละเบเบ้จังเลเปล่นแต่พี่ตาลีจะขาวุยเพล่นแต่พีตาจะข้าวคุยเพล่ะเออแคลงแคลงแคล่ราจะคาคุยเพลน่ี่มจะางคุยมด้พาะอนนแต่พี่นคลงนะอย่าจุนูกคลยอย่าแก้ท่านย่าป่าใจอย่าคุยปากคุยปากเลยอย่าเอนะอย่าเอ้ะนะเมียอย่าปงนะเมียอย่ามาอย่ามาแล้วแค่ขาคุยไนละอย่ามาในชะนลละในทางน้อยอย่ามาแล้วนะดอไปอย่าโแล้วน่ะไปใช่ยะเยินแล้อย่าผลที่เคยอ่อมหมอหน่อใจเาไป

ไปซชออป่าหุยใบจังลไปชไปซป่าหุยใบจังละอย่าไปซชเลยปถ่ายมาไก็คืนไ่ก็ทับ้างก็คืนไ่นก็ทั้าอเนตัวว่าไอตันนนนุยเพื่ออะไรมาเลยนะไอตันานนุ่ยเพื่ออะไรฮะึงเจาานไอตันมึงจาาาไอตันนักทาเราไม่เอาไหนใส่นุยเพืะฮะน้าานคุยเพื่ออะไรคุยเพอะร่า น่บักแล้วคุณเดินแแล้วเหลือตนน่ทานยากนแน่ละเลนั่นนันได้มไหมเล่านัั้นด้โมไหมเล่านั้นด้โจมไหมฮะพะมาบูอลวาเเพมาบูออ่ราอพมาบูอดอพมาบเนะพมาบุโอเนะมาบุอจงย่ดาวะนมมาเช้านมาหุงรนานมาตีร้อนตานมาตียะเนี่ย